สวัสดีค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องขจัดกลิ่นอีกเช่นเดิมนะคะ แต่คราวนี้เราขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ เริ่มจาก กลิ่นอับกลิ่นชื้น ที่เรามีอยู่ในตู้เสื้อผ้า อันนี้เราไม่ต้อง ตกใจว่าแหมเปิดตู้มาครั้งใดก็เหม็นอับเหม็นชื้น ในสมัยก่อนเราไม่มีเครื่องโอโซน หรือไม่มีสเปรย์หอม หรือไม่มีเม็ดหอมที่จะเอามาแขวนไว้ในตู้ หรือไม่มี ถุงที่จะมาดูดความชื้นภายในตู้เสื้อผ้า สมัยก่อน เราใช้ นมสดก็ได้ค่ะ นมสดใส่ถ้วยไปวางไว้ในมุมตู้นะคะ เขาก็จะดูดกลิ่นอับกลิ่นชื้นนี่ออกกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ หรือ ในห้องสมัยก่อน เราไม่มีพวกสเปรย์หอมเหมือนสมัยนี้นะคะ เราก็ต้องคิดค้นหาวิธียอดฝรั่งนะคะ เราตัดมาเรามาวางไว้ในห้องสักประมาณ 30 นาที เขาก็จะขจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้ แล้วที่ประสบการณ์จริงเมื่อไม่นานมานี้นะคะ คุณน้อง ก็ทำ ไข่ที่เก็บ ไว้นานๆ เขาเสียนะคะ แตกแล้วเหม็นเป็นไข่เน่าทั้งบ้านทั้งตู้เย็น อาจารย์แม่ก็แนะนำให้น้องใช้น้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะ ใช้ผ้าคีริ้ว ซักในน้ำส้มสายชูที่ผสมน้ำแล้ว เช็ดให้สะอาด แต่อย่าลืมว่าเช็ดเขาหมดกลิ่นแล้วต้องใช้ผ้าคีริ้วที่สะอาด นะคะ ซักให้สะอาดไปเช็ด เอา คราบน้ำสายชูที่อาจจะตกค้างอยู่ เช็ดออกให้สะอาดแล้วเช็ดตามด้วยผ้าแห้งสะอาดนะคะ ในบ้านก็ใช้น้ำส้มสายชูผสมน้ำนี่แหละค่ะ สเปรย์ใส่ fogging bottle นั่นสเปรย์เหมือนอย่างสเปรย์หอมแต่เราใช้น้ำส้มสายชูสเปรย์แทนก็ช่วยได้นะคะ น้ำส้มสายชูที่เราใช้ทำอาหารเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ตามขอบห้องน้ำขอบอ่างน้ำบางท่านก็ใช้น้ำส้มสายชูไปเช็ดเพื่อขจัดเชื้อราขจัดคราบต่างๆได้ แต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่ใช้เข้าแล้วก็ต้อง ใช้น้ำสะอาดล้างออกเช็ดออกด้วยนะคะ น้ำส้มสายชู ที่เราใช้ทำอาหารมีประโยชน์ค่ะ ยิ่งเฉพาะในช่วงนี้ นะคะ เราต้องเฟซกับโควิด crisis นี่ น้ำส้มสายชูเราใช้ผสมในเครื่องสมุนหม้อต้มสมุนไพรที่เราต้ม ที่สำหรับเอาไว้ จะไว้ดื่มบ้าง เอาไว้สูดดมบ้าง ถ้าจะใช้สูดดมผสมน้ำส้มสายชูลงไปเพื่อที่จะไปเร่งหรือ stimulate ให้ ไอของเขาพุ่งขึ้นมาที่เราจะสูดดมเข้าไป จะทำให้เรารู้สึกโล่งในจมูกในลำคอช่วยได้นะคะ ขจัดเชื้อโรคก่อนที่เขาจะลงถึงปอดเรา เพราะฉะนั้นน้ำส้มสายชูของเรามีประโยชน์ค่ะ อยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะ ให้ทริคต่ออีกนิดนึง เมื่อ คลิปก่อนเราพูดถึงขจัดกลิ่นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่บางคนใช้ลูกกลิ้งหรือโรลออนทารักแร้ไว้ บางชนิดก็จะทำให้ เป็นคราบติดกับ ตรงรักแร้ของเสื้อเราเป็นสีเหลืองและแข็ง น้ำส้มสายชูนี่แหละค่ะ ใช้แปรงสีฟันเก่า แตะแปรงทำให้เขาชื้นก่อนแล้วก็แปรง ทิ้งไว้สัก 10 นาทีไปทำความสะอาดเขาก็จะออกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หวังว่ามีประโยชน์กับท่านที่ ประสบปัญหาอยู่นะคะ ก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์อย่าลืมนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆเรารับทราบ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ